From the blue corner,
มาถึงวันพฤหัสซัดกันแหลกครับ
22 years of age, 173 centimeters tall, with a record of 32 fights and 25 wins,
คู่ต่อไปเลยสำหรับเด็ดมวย เดือด 66 กิโลกรัมครับ
representing Algeria. Please give it up for Lamine Benkarou.
นักชกจากแอลจีเรียไลมิเน่เบนเกรู
นักมวยจากประเทศอัลจีเรียครับ อายุ 22 ปีครับ ชกมาแล้ว 32 ไฟต์นี่คือไลมิเน่เบงการู
วัย 22 ปีนะครับสูง 173 เซนติเมตรจาก Family มวยไทย
และคู่ชกของเขามุมแดงครับ จากพิษณุโลกประเทศไทยครับอายุ 24 ปีสูง 170 เซนติเมตรครับ ชกมาแล้ว 61 ไฟต์ชนะ 40 และเสมอ 1 ขอเสียงปรบมือให้สีหราช JP Boxing Gym from Thailand 24 years of age from Phitsanulok, Thailand. This is Siharaj JP Boxing Gym.
โฉมหน้าของศรีหราช JP Boxing Gym ครับจากจังหวัดพิษณุโลก ลูกศิษย์ของสจโอเลยครับ24ครับ22ครับ170กับ173 66กิโลกรัม ปะภัยประเทศครับบนเวทีสจโอนี่ก็เป็นลูกศิษย์ของสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับ มาเรียนมวยไทยกับสามารถแล้วก็ไปเปิดยิมเปิดค่ายอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกครับ
เดินจ้วงเลยนะครับทางด้านของศรีหราช ไม่อยากใช้เวลาเปลืองเลยครับ นั่นนะครับวงในเสียบเข้าไป โอ้โหขยับต่อยลำตัวโอ้โหขวาขึ้นบนครับร่วงสิครับแบบนี้
แม่หลอกครับหลอกครับ โอ้ซ้ายตบลำตัวและขวาทิ้งแม่กรรมการยังให้โอกาสไม่นับนะครับ อาวุธแรงครับทางด้านของศรีราช
แม่อย่างนี้ถือว่าคิดดีทำดีเลยครับอยากจะจบเกมเร็วๆครับศรีหราช เดินเข้าใส่เดินเข้าชนเลยครับพยายามจะเหวี่ยงครับยังไม่ไป
ดูความแข็งแรงครับการบิดการป้าย มองหน้าเลยครับ เบนกรู โอ้ยโดนบวกแล้วโอ้สวยครับแม่ โอ้โหสาวๆทึ่งเลยครับชอบใจครับหมาดีดกะโหลก
อ้าวโหถีบหน้าครับ
ทำได้สวยครับเสียราช
จะกระโดดต่อยครับไม่มีจังหวะครับเบนกรูเข้าไปเจอเข่า ต้องดูดีๆนะครับเข้าไปเดี๋ยวเจอกำปั้นของสีหราชอีกครั้งนะครับ โอ้ตัดล่างครับ
เป็นนักมวยที่ออกอาวุธค่อนข้างจะแรงนะครับใส่เต็มวงเลยครับโอ้ย
โอ้ ย
มาเตะข้ามศีรษะไปเลยครับ
งัดศอกซ้ายครับ ต้องแบบนี้ครับช่อง8ครับสำหรับมวย สนุกสนุกมันๆแบบนี้ครับและอย่าลืมนะครับเสาร์นี้เรามีนัดกันครับ 5:30 นครับ LWC Super Champ ครับถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี เปลี่ยนเวลานะครับพบกันเร็วขึ้น 5:30 นครับ 17:30 น.แฟนๆก็ลุ้นกันนะครับคู่นี้ ต่อยกันสนุกเลยครับตั้งแต่ยกแรกหลุดครับอ้าวขยับมายังไม่ได้ โอ้ยหมัดขวามาอีกแล้ว
เป็นนักมวยที่ออกอาวุธแล้วทิ้งทั้งตัวครับศรีหราช
โอ้โหโอ้ยเจอ
อ้าวโดนซ้ายเหมือนกันครับไม่ใช่ไม่โดนนะครับ พอหลุดพอหลวมกรรมการบอกจะหนีไปไหนเยอะครับ
ผ่านยกแรกครับ แม่สีหน้าแววตามั่นใจเลยครับสีหราชไปดูภาพช้าครับ โอ้โหนี่ครับ ถีบหน้าไปก่อนแล้วก็กดขวา ลำตัวแล้วก็ขึ้นหน้าครับ แทบจะสุดเลยครับลูกนี้
นี่ครับโอ้โหสวยงามมากครับแล้วเข้าลำตัว ก้านคอนะครับมาดิดกะโหลกสวยจริงๆครับ สมบูรณ์แบบครับท่านี้
มันก็ต่อยก2ครับ
ครับไม่กลัวเหมือนกันครับเบนกะลูก็แลกเลยครับ มายกแรกไปโดนเสียรางวัดไปนิดนึง มาแล้วครับต้นน้ำครับเกมเปิดแล้วต่างคนต่างใส่ครับ
ต้องแบบนี้ครับ มวยออกอาวุธแลกกันตลอดโอ้โหเจอซ้าย เข้ามาอ้าวฮุกซ้ายครับ เตะไม่โดนครับสีหราช ขยับไปหมัดขวาไม่โดนโอ้โหก้มหลบมา เริ่มสู้เลยครับไลมิเน่เบนการู
กรรมการต้องเตือนครับอย่าหมุนรอบตัวเองนะครับอันตรายครับ
โลกหมุนรอบตัวเองได้ครับแต่ว่าเราอย่าหมุนรอบตัวเองครับ บนเวที หลุดอีกแล้ว ว่ายังไงครับศรีหราชจี้เข้าไปโอ้โหตัดซ้ายลำตัว โอ้โหดูครับศอกเงื้อมา
กะเอาให้ร่วงเลยนะครับแม่แต่ว่ายังไม่แม่นพอครับยังหลบยังมุดได้ครับ เป็นเกรู <laughs> สจโอนะครับด้านล่างครับ สั่งกำชับแล้วครับ
ศรีราชนี่ก็จากเมืองพระพิษณุโลกเมืองสองแควแล้วครับ เข้ามาโอ้งัดศอกมาเลยครับกำปั้นโอ้เห็นกำปั้นเหมือนเห็นระเบิดนะครับเบนการู ต้องถอยครับ
ต่อยท้องต่อยหน้าต่อยท้องต่อยหน้าไปได้ครับดูครับ
โอ้โหศอกโดนอีกแล้ว
หล่นไหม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 
ศอกขวา โอ
หล่นไหมหล่นไหมแม่วูบมีวูบภาพครับ
้ย เร่งอีกนิดครับศรีหราชเร่งอีกนิดนึง โอ้ต้องก้มหัวชนเลยครับ ไม่ไหว รับไปเยอะเลยครับทั้งหมัดทั้งศอก สายลำตัวตามใบสั่งครับ
มาตามใบสั่งจริงๆครับ ตามใบสั่งจริงๆครับ คนด้านล่างนี่จะเห็นนะครับว่าคู่ต่อสู้ จุดไหนเป็นจุดเปราะครับ แล้วก็ได้ผลครับฮุกซ้ายและทิ้งขวา โอ้ยมาตามใบสั่งจริงๆครับ
แม่แต่ว่ายังมีแรงเหลือครับเบนกระรูโอ้โหกระโดดเตะ ยังไงครับเตะไปเตะมา ไม่ยุบครับ โอ้โหดูครับแกเข้าออก คิดจะมาแกก็โถมมาทั้งตัวแล้วครับเบนกรู ขยับไปหมดยกสองซะก่อนครับ ชมภาพช้าครับ นี่ครับซ้ายตัดลำตัวครับทีเด็ดของศรีหราช
เป็นนักมวยที่ต่อยใส่ทั้งตัวจริงๆนะครับ กะเอาทีเดียวโครมเดียวแม่เดินหันหลังเข้ามุมเลยนะครับประมาณนั้นครับ แต่ว่าทางด้านของเบนการูก็แม่สู้พลางถอยพลางเลยครับ นี่ปิดหน้าปิดตาแหยงไปหมดแล้วนะครับ ครับ ประตูเดียวเหมือนกันครับเบนการูก็ต้องต่อยให้ศรีราชหงายท้องไปเลยครับ ให้ร่วงหลับปล่อยไปเลย
โอ้โหฟันศอกไม่โดน อยากไปใกล้ๆครับศรีหราช <laughs> จะเงื้อไม่ได้ออกสักทีครับเบนการูแกก็กึกกักกึกกักครับ ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งไม่นะครับหมาดีดกะโหลก
แฟนๆชอบใจครับ นี่ครับชาวต่างชาติชอบนะครับเห็นศิลปะแม่ไม้มวยไทยอยากชมแล้วครับ จระเข้ฟาดหาง back kick อ้าวมาโชว์กันใหญ่เลยครับโชว์กันใหญ่เลยอ้าว
นี่แหละครับเน้นในเรื่องของความบันเทิงครับไม่มีเรื่องของเกมการพนันมาเกี่ยวข้องครับมวยจะต่อยสนุกแบบนี้ครับ ไม่มีกองเชียร์กดดัน กรรมการให้คะแนนตามความเป็นจริงครับตามอาวุธที่ออก <laughs> อาจารย์ประภัยมีดุครับ ต้องอยู่ในเกมครับ บนสังเวียน
พี่เลี้ยงข้างล่างตะโกนบอกอย่าเล่นอย่าเล่นครับ ก็ไม่เล่นครับอยากจะโชว์มากกว่าครับ
โอ้ลูกนี้ครับถีบทำลายจังหวะ
สวยงามครับไปเคลียร์ขาหน้าเลยครับ
ช่วงปลายยกครับโอ้โหเบนกรูก็ดูเหมือนว่าจะยังไงครับ แม่ไปยอมรับสภาพหรือเปล่าครับ เพราะว่าเจาะเท่าไหร่นี่ก็เจาะไม่เข้าครับ แต่ว่ามวย3ยกอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
ใส่กันเต็มจริงๆครับคู่นี้อ้าวโดนนะครับโดนนะครับแม่ทำเป็นล้อเล่นไปครับ
โอ้ยนั่นแหละครับมาแล้วมาแล้ว
หาเรื่องครับอย่าหาเรื่องครับโดนนี่ล่วงได้นะครับ
ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นก็จะบอกว่าอย่าหาทำครับ แบบนี้
ทำดีมาตลอดไปพลาดโดนกำปั้นเปรี้ยงเดียวนี่แม่ จบข่าวเลยนะครับ
ก็ถือว่าสร้างรอยยิ้มให้กับคนดูได้นะครับคู่นี้ มาเลยครับมาอีกระลอกนะครับ ช่วงท้ายปลายยก หมดยกสุดท้ายครับ โอ้โหน้ำลายเหนียวด้วยกันทั้งคู่ครับ
ใส่กันเต็มครับคู่นี้ใส่กันเต็ม ตามจังหวะโอกาสลีลาอาวุธแม่ไม้มวยไทยสวยงามจริงๆครับนี่ครับหมาดิดกะโหลก โอ้โหวางขวาดอกนี้
กระโดดต่อยเลยครับซูเปอร์แมนพันครับ
แต่เรามาดูกันว่าผู้ชนะจะเป็นใคร Ladies and gentlemen, and the winner is the red corner.
และเป็นสีหราช JP Boxing Gym ครับ เอาชนะคะแนนไลมิเน่เบนโครูจากแอลจีเรีย